ใครก็รู้จักกับงาน Thaifex Anuga ใช่ไหมคะทุกคน เป็นงานแสดงสินค้าและอาหารเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้ วันนี้โบได้มาลองเป็นล่ามที่งานนี้มาค่ะทุกคน บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นมาดูกันค่ะ บูธที่โบอยู่นะคะ เป็นแป้งทำขนมตราปลาแฟนซีครับก่อนอื่นของการเป็นล่ามนะคะ เราจะต้องทำการบ้านตัวสินค้าค่ะว่าเราขายสินค้าอะไรจุดเด่นคืออะไร และที่สำคัญสามารถนำไปใช้งานยังไงได้บ้างค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องเข้าใจว่าใครมาเดินงานนี้เขาคาดหวังอะไรไม่ว่าจะเป็นเพื่อส่งออกสินค้า เพื่อทำการผลิต โอ อี เอ็ม แล้วก็ศัพท์เฉพาะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ คิว นะคะ หรือว่าเงื่อนไขการส่งออกค่ะ ซึ่งหัวใจสำคัญของการเป็นล่ามนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงแปลค่ะทุกคน แต่เราจะต้องกล้าที่จะเก็บ requirement ของลูกค้านะคะ กล้าที่จะถามชื่อ กล้าที่จะคุย กล้าที่จะรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไร สเปคสินค้าที่เขามองหา รายละเอียดเชิงลึก รวมถึงเก็บข้อมูลติดต่อกลับของเขาค่ะ และสำหรับโบ การเป็นล่ามในงานนี้ได้พัฒนาทักษะการขายอย่างมากเลยค่ะทุกคน รวมถึงการมีใจบริการนะคะ Service Mind ต่างๆ ที่สำคัญการทำให้ลูกค้ารัก และจดจำแบรนด์ของลูกค้าของเราได้ค่ะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณทางบริษัทพี่ๆและเพื่อนๆ ที่ให้โบได้มาเป็นล่ามในงาน Thaifex Anuga ในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถพบกันได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเลย มาเดินมาชมมาแวะชิมกันได้นะคะ บ๊ายบาย